เชื่อไหมว่าเป๊ะเลย
ที่คำนวณอะ
เชื่อป่ะ
ก็ฝ้าก็เราซื้อมาพอดีเป๊ะแบบเป๊ะไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินสักแผ่นแล้วก็แตกไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่เป๊ะเลย
ไม่เปลืองเงินวัดไงแต่ตังค์เฮ้ยมึงอย่าทำแตกนะมึง
นี่ช่างกั้งนะ
ฮะ
ยิงตัวไหนด้วยยิงตัวไหนด้วย
บรรยากาศสนุกสนาน เมื่อวานทำยังไงวะเอาสายไฟไปจี้กระไดช่างดิ่งเมื่อคืนอะ
ไม่รู้ครับ เอาไว้นี่แหละครับ
ฮะ
นี่แหละทรงนี้แหละ แล้วสายไฟจี้นี่แหละ
สายไปเกี่ยวช่างดิ่งกระโดดย่งมาเลย
ลงเลยอะชายันไข่
<laughs> ชายันไข่
ไปละแค่นั้นเอางี้ตัวนี้ไม่ต้องตั้งไว้เดี๋ยวมึงยิงตัวนี้ตัวนี้ เพื่อนนะไอ้ตัวนี้
ตัวนี้พักหน่อย
ฮะ